สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3M-Movie จงมองให้สูงที่สุดแม้นอยู่ในที่ที่ต่ำที่สุด จงทำให้ดีที่สุดแม้นเจอกับคนที่เลวที่สุด จงพูดให้ดีที่สุดแม้นเจอกับคนที่หยาบคายที่สุด จงสู้ให้ถึงที่สุดแม้นเจอกับวันที่แย่และอ่อนแอมากที่สุด ถ้าคุณเห็นคุณค่าของตัวเองมากพอเมื่อไหร่ คุณจะกล้าเดินออกไปจากใครที่ไม่เห็นคุณค่าคุณ เพราะชีวิตคือการเดินทางอีกยาวไกล อย่ายอมให้วันที่ชีวิตแย่มาทำให้คุณคิดได้แค่ มันต้องแย่ไปทั้งชีวิตนะครับ และหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้นะครับ มีชื่อเรื่องว่า The Truman Show ชีวิตมหัศจรรย์ของ Truman Show เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งครับที่เขานั้นถูกแอบถ่าย และก็ถูกจำลองให้อยู่ในเมืองอยู่ในเกาะที่มีคนสร้างขึ้น ทุกวินาทีทุกย่างก้าวทุกการก้าวเดินทุกการกระทำของเขา ถูกถ่ายทอดออกไปสู่มวลประชาชนทั้งโลกครับเขาถูกแอบถ่ายตลอด 24 ชั่วโมงกล้อง 5,000 ตัว ทุกคนที่เข้ามาในชีวิตเขาล้วนแล้วแต่เป็นนักแสดงที่ถูกจัดฉากขึ้น ชีวิตที่ไม่มีอิสระและถูกเขียนด้วยสคริปต์มันจะเป็นยังไง และเรื่องราวของ The Truman เขาจะเป็นยังไง ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ก็สามารถรับฟังผมสปอยได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ มาที่ฉากต้นเรื่องกันเลยครับ เรื่องราวของ The Truman Show เริ่มต้นขึ้นในเกาะเล็กๆ แห่งหนึ่งครับ และชายใส่แว่นที่กำลังยืนพูดผ่านโทรทัศน์อยู่นี้ เขามีชื่อว่าคริสตอฟนะครับ คริสตอฟเป็นผู้กำกับรายการทีวีโชว์แบบ real life อยู่ในสถานีดาวเทียมแห่งหนึ่งครับ และผู้ชายที่กำลังออกทีวีอยู่นี้เขามีชื่อว่าทรูแมนเบอร์แบงนะครับทรูแมนเนี่ยก็คือพระเอกในเรื่อง แต่ว่าในตอนนี้เขาไม่รู้นะครับว่าชีวิตของเขากำลังถูกแอบถ่ายตลอด 24 ชั่วโมง สาวสุดสวยคนต่อมาเธอมีชื่อว่าเมอรินเบอร์แบงครับเป็นภรรยาของทรูแมนนะครับ ส่วนผู้ชายเสื้อเขียวที่กำลังให้สัมภาษณ์อยู่นี้เขามีชื่อว่ามาลอนนะครับ มาลอนเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทและก็เพื่อนรักของทรูแมนที่เป็นพระเอกมาตั้งแต่เด็กๆเลยครับ ชีวิตของทรูแมนนะครับก็ดำเนินตามปกติเหมือนกับชีวิตคนธรรมดาทั่วไปที่อาศัยอยู่ในเกาะแห่งนี้เนี่ยแหละครับ ซึ่งไอเกาะแห่งนี้นะครับมันถูกจำลองให้กลายเป็นเมืองเมืองหนึ่ง ทุกคนในเกาะที่เข้ามาอยู่ในที่นี้ล้วนแล้วแต่เป็นนักแสดงหมดทุกคนครับ มีเพียงเฉพาะทรูแมนที่เป็นพระเอกคนเดียวเท่านั้นที่เขาไม่รู้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาถูกจัดฉาก และเป็นสคริปต์ที่เขียนขึ้นโดยผู้กำกับเช้าวันหนึ่งในขณะที่พระเอกกำลังจะเดินทางออกไปทำงานตามปกติของเขา จู่ๆก็มีวัตถุแปลกๆ อันนึงตกลงมาจากท้องฟ้าครับพอพระเอกเขาเห็นแล้วก็เดินเข้าไปดูปรากฏว่ามันเป็นสปอตไลท์ที่หล่นลงมาครับเพียงแต่เขาไม่รู้ว่ามันเป็นหลอดไฟที่หล่นมาจากตรงไหนของเมือง แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับขับรถไปทำงานตามปกติ ทุกเช้าก่อนไปทำงานครับพระเอกจะต้องแวะมาซื้อหนังสือที่ร้านขายหนังสือร้านนี้เป็นประจำชีวิตของทรูแมนเรียบง่ายใช้ชีวิตแบบมีความสุขครับเจอผู้คนทักทายพูดคุยพอพระเอกขึ้นไปทำงานนะครับเขาก็ได้โทรไปที่ฝ่ายทะเบียนเพื่อทำการเช็คชื่อผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าลอเรนกาแลนหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือซินเวียกาแลนนะครับ ซึ่งคนคนนี้เนี่ยเขาอาศัยอยู่ที่เมืองฟิจินะครับแต่สุดท้ายพระเอกเขาก็ต้องผิดหวังครับเพราะว่าไม่พบชื่อนี้อยู่ในทะเบียนราษฎร์ต่อมานะครับเจ้านายของเขาก็ได้มาสั่งงานให้เขาเนี่ยไปขายงานให้กับลูกค้าครับซึ่งทรูแมนเนี่ยก็จะต้องเดินทางโดยการใช้เรือครับแต่พอไปถึงเรือนะครับทรูแมนเขากลับไม่กล้าที่จะข้ามไปครับนั่นจึงทำให้เราได้รู้ว่าเขาน่าจะมีปมอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเรือจะทำให้เขาไม่กล้าขึ้นเรือไปนั่นเองครับพอตกเย็นนะครับในขณะที่ทรูแมนกำลังขุดต้นไม้อยู่เนี่ยเมอรินที่เป็นเมียก็หยิบมีดอันนึงที่เพิ่งซื้อมาใหม่เอามาโชว์ให้ทรูแมนดูแล้วก็พูดเหมือนการโฆษณาเลยนะนี่คือเซฟพอลใช้หั่นขูดปอกสารพัดไม่ต้องล้างไม่ต้องลับแล้วก็ใช้กับเครื่องล้างจานได้ด้วยนะส่วนทรูแมนก็ตอบไปเพียงแค่ว่าว้าววิเศษไปเลยแต่ในใจก็คงจะคิดนะครับว่ามึงพูดทำไมพอตกกลางคืนนะครับทรูแมนก็ได้มานั่งเล่นตีกอล์ฟแล้วก็ดื่มเบียร์กับเพื่อนซึ่งมาลอนคนนี้เนี่ยแหละครับที่เป็นเพื่อนสนิทเพื่อนรักของทรูแมนมาตั้งแต่เด็กๆเลยพอดื่มเสร็จนะครับมาลอนมันก็หันมาโฆษณากับกล้องครับบอกว่านี่แหละสุดยอดเบียร์แต่ว่าทรูแมนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ยินและก็ไม่ได้สังเกตนะครับทรูแมนเขาก็ได้บอกความฝันของเขาไปนะครับว่าวันหนึ่งฉันอยากจะเก็บเงินให้ได้เยอะๆแล้วก็ไปที่เมืองฟิจิเพื่อไปตามหาคนคนหนึ่งซึ่งไอ้เมืองฟิจินะครับทรูแมนก็ได้บอกว่ามันตั้งอยู่ในเกาะที่ไม่เคยมีมนุษย์คนไหนไปได้และเขาก็เตรียมวางแผนเดินทางหลังจากที่เงินโบนัสออกนะครับหลังจากนั้นทรูแมนก็ได้มานั่งเล่นที่ริมหาดครับและเขาก็ได้นึกถึงอดีตเมื่อสมัยที่ตอนเป็นเด็กครับพ่อของเขาเนี่ยจมน้ำตายในตอนที่ทรูแมนนั้นออกไปล่องเรือกับพ่อซึ่งทรูแมนเขารู้สึกผิดนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นต้นเหตุเล้าหรือพ่อให้พาออกไปเที่ยวในตอนที่พายุกำลังจะมาครับเขานั่งเล่นอยู่ได้แค่แป๊บเดียวครับฝนมันดันตกแต่มันตกแค่ที่ทรูแมนที่เดียวนะครับพอทรูแมนวิ่งหนีฝนฝนมันก็ย้ายที่ตามครับและหลังจากนั้นไม่นานฝนมันก็ตกทั่วท้องฟ้าเลยครับซึ่งตรงนี้มันก็น่าจะเกิดจากความผิดพลาดของระบบเซตฉากของทีมงานนั่นแหละครับแต่ว่าทรูแมนเขาก็ไม่ได้สงสัยอะไรนะครับพอทรูแมนกลับไปที่บ้านครับก็ได้ไปคุยกับเมียของเขาทรูแมนเล่าความฝันของเขาว่าอยากจะออกไปประจนภัยในโลกกว้างครับแต่ว่าเมียของเขาเนี่ยก็บอกไปว่าเราต้องเก็บเงินนะทรูแมนเก็บเงินซื้อบ้านเก็บเงินเลี้ยงลูกฉะนั้นไอ้ความฝันของคุณเนี่ยลืมมันไปซะเถอะหลังจากนั้นเมียของทรูแมนก็ชวนกัน parting glass นะครับส่วนคนดูที่เป็นรปภ2คนนี้เขาก็บ่นเลยครับบอกว่าไอ้ฉากเนี่ยกูไม่เคยได้ดูจบสักทีกล้องมันหันหนีบางทีภาพก็มืดแล้วก็ใส่ดนตรีอะไรก็ไม่รู้นะครับทำให้คนดูเนี่ยเซ็งเพราะว่าไม่ได้เห็นฉาก love scene พอเช้าวันต่อมาครับทรูแมนก็ได้ไปทำงานตามปกติของเขาเนี่ยแหละครับแต่ในขณะนั้นเองครับทรูแมนก็ได้เห็นผู้ชายคนหนึ่งที่หน้าตาเหมือนพ่อของเขาเปียบซึ่งน่าจะตายไปแล้วชายคนนี้แต่งตัวโทรมๆเหมือนคนจรจัดเลยครับพอทรูแมนเห็นเนี่ยก็เดินเข้าไปทักแล้วก็บอกว่าพ่อนั่นพ่อหรือเปล่าเนี่ยพ่อยังไม่ตายแต่ว่าคนในเมืองเนี่ยเขาก็รีบมาจับตัวพ่อของทรูแมนไปเลยครับแล้วจู่ๆมันก็มีไอ้ขบวนวิ่งมาจากไหนไม่รู้ครับมาวิ่งขวางทรูแมนครับมีทั้งขบวนวิ่งคนส่งหนังสือคนขับจักรยานทรูแมนพยายามวิ่งตามรถเมล์ที่พ่อของเขาถูกจับตัวขึ้นไปแต่ว่ามันก็ได้มีรถแท็กซี่วิ่งเข้ามาขวางเขาอยู่ดีครับทำให้เขานั้นวิ่งตามรถเมล์ไม่ทันและก็ไม่ได้เจอกับพ่อของเขาเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันได้ถูกสคริปต์เอาไว้หมดแล้วนะครับราวกับว่ามีคนสั่งการให้คนเนี่ยมาขัดขวางเขาพอตกเย็นนะครับทรูแมนก็เอาเรื่องนี้ไปบอกกับแม่ของเขาว่าเขาเนี่ยเห็นพ่อนะแต่ว่าแม่ของเขาเนี่ยก็คือนักแสดงด้วยเช่นกันเลยครับแม่ของเขาเนี่ยก็ได้พูดปลอบใจแต่ว่าโหทรูแมนแม่เนี่ยเห็นคนที่หน้าเหมือนพ่อเป็นวันละสิบสิบครั้งแต่ทรูแมนเขาก็มั่นใจสายตาตัวเองครับว่าเขาไม่ได้ตาฝาดแน่ๆและพ่อของเขาก็ไม่ได้มีฝาแฝดที่ไหนครับจนสุดท้ายทรูแมนเขาก็ไม่ได้คำตอบอะไรจากเรื่องนี้อยู่ดีแหละครับพอทรูแมนกลับมาที่บ้านนะครับเขาก็ได้มารื้อเครื่องตัดหญ้ามาซ่อมครับในขณะนั้นเองครับเมียของเขาเนี่ยก็เดินลงมาหาพอดี เมียของเขาเนี่ยก็เลยบอกว่าให้ทรูแมนเนี่ยโยนเครื่องตัดหญ้าเก่าๆนั้นทิ้งไปซะ แล้วก็ไปซื้อเครื่องตัดหญ้าตัวใหม่ที่มีชื่อว่าโรตารี่แน่อีดอกมีแอบโฆษณาทรูแมนก็ทำหน้างงอีกเหมือนเคยครับว่ามึงพูดกับใคร และมึงพูดทำไม แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับ หลังจากนั้นไม่นานทรูแมนก็ได้ไปหยิบเสื้อสีส้มตัวหนึ่งแล้วก็รำลึกถึงความหลังในอดีตของเขาว่าในตอนที่ทรูแมนเรียนอยู่นะครับเขาได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งครับที่สวยมากๆ และทรูแมนก็แอบชอบเธอคนนั้นด้วยนะครับผู้หญิงคนนี้เธอมีชื่อว่าลอเรนกาแลนนะครับซึ่งเธอเนี่ยก็คือนางเอกนั่นเอง แต่ว่านางเอกนะครับเธอเป็นเพียงแค่ตัวประกอบเท่านั้น มันจึงทำให้เธอนั้นไม่มีบทบาทในชีวิตของทรูแมนครับส่วนคนที่ผู้กำกับวางบทให้เป็นเมียของทรูแมนนั่นก็คือเมอรินครับที่เดินมาชนทรูแมนแล้วก็กลายเป็นเมียคนปัจจุบันนี้พอในห้องสมุดครับทรูแมนก็ได้แอบไปหานางเอกโดยบังเอิญครับซึ่งพวกเขาทั้งคู่เนี่ยก็ชอบกันด้วยนะครับเพียงแต่ว่านางเอกเนี่ยเขาไม่สามารถพูดอะไรที่เป็นความจริงเกี่ยวกับทรูแมนได้เลยทรูแมนด้วยความที่ปิ๊งนางเอกครับก็ได้ชวนนางเอกเนี่ยไปกินพิซซ่าแต่ว่าเขากลับชวนนางเอกไปที่ชายหาดนะครับแล้วก็บอกรักและก็จูบนางเอกด้วยความที่มันไม่ได้อยู่ในสคริปต์ของผู้กำกับครับพวกเขาเนี่ยก็เลยส่งคนให้มาตามนางเอกนางเอกเธอก็เลยรีบบอกความจริงกับทรูแมนครับว่าเนี่ยคุณกำลังโดนหลอกนะทุกอย่างมันคือการเสแสร้งทุกอย่างมันคือการหลอกลวงทุกอย่างมันคือของปลอมคุณดูสิดูทรายนี่สิทรายมันก็ปลอมเนี่ยคุณเห็นไหมทรูแมนคุณถูกจัดฉากมันเป็นโชว์อย่าไปฟังเขาทรูแมนทรูแมนเนี่ยเขาก็งงครับแล้วก็ไม่เข้าใจส่วนไอ้คนที่มารับเนี่ยมันก็ปลอมเป็นพ่อของนางเอกครับมันบอกว่านางเอกเนี่ยเป็นบ้าครับชอบพาผู้ชายมาที่ทะเล และมันก็ได้บอกกับทรูแมนไปนะครับว่าไม่ต้องตามหาเรานะเราจะย้ายไปอยู่ในฟิจิและหลังจากนั้นทรูแมนก็ไม่เคยได้พบเจอกับนางเอกอีกเลยและนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงอยากไปฟิจินะครับพอเช้าวันต่อมาครับในขณะที่ทรูแมนกำลังขับรถของตัวเองไปทำงานเนี่ยแหละครับจู่ๆคลื่นวิทยุมันก็เกิดสัญญาณขัดข้องครับจนทำให้ทรูแมนเนี่ยได้ยินเสียงที่ทีมงานเนี่ยกำลังคุยกันครับเรื่องที่คุยเนี่ยก็คือเรื่องในตอนที่ทรูแมนขับรถเนี่ยแหละครับแล้วก็เตรียมที่จะปล่อยฉากต่อไปตัวประกอบคนไหนจะต้องไปเจอกับทรูแมนคนต่อไปอะไรประมาณนี้พอทรูแมนได้ยินเขาเริ่มเอะใจเล็กน้อยครับแล้วพอเปลี่ยนคลื่นสัญญาณทีนะครับคนทั้งเมืองเนี่ยมันก็ชะงักกันไปครู่หนึ่งครับและกลับมาเดินต่อมันจึงทำให้ทรูแมนเนี่ยยิ่งเริ่มสงสัยในชีวิตของตัวเองครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเขากันแน่ทรูแมนเริ่มเดินสำรวจไปทั่วเมืองแล้วก็ตรวจสอบความผิดปกติที่มันเกิดขึ้นครับจนเขานั้นเผลอเดินไปกลางถนนครับและรถเนี่ยก็เกือบจะชนแต่โชคดีที่รถเบรกเอาไว้ได้ทรูแมนต้องการจะทดสอบอะไรบางอย่างเขาเดินไปหยุดรถอีกคันหนึ่งครับแล้วรถคันนั้นก็หยุดและหลังจากนั้นทรูแมนก็รีบวิ่งเข้าไปในตึกตึกหนึ่งที่เขาไม่เคยเข้าไปมาก่อนเลยนะครับทรูแมนพยายามที่จะเข้าไปในลิฟต์ครับแต่ว่าก็ไม่ทันพวกรปภที่เป็นนักแสดงแล้วก็ทีมงานเนี่ยก็รีบเดินเข้ามาประกบเลยนะครับแต่พอลิฟต์เปิดอีกทีครับปรากฏว่าสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยมันไม่ใช่ลิฟต์ครับมันเป็นฉากหลังฉากหนึ่งที่เหมือนกับว่ามีทีมงานหรือว่านักแสดงหรือว่าตัวประกอบเนี่ยกำลังกินข้าวกันอยู่ครับแต่สุดท้ายทรูแมนก็โดนรปภลากออกมาข้างนอกจนได้ครับพอทรูแมนกลับมาที่บ้านนะครับเขาได้มาเปิดรูปถ่ายในวันแต่งงานของเขาดูครับปรากฏว่าในตอนแต่งงานนะครับเมียของเขาเนี่ยทำมือไขว้ครับเหมือนกับเป็นสัญญาณว่านี่มันไม่ใช่การแต่งงานจริงๆครับมันเป็นโมฆะ พอเช้าวันต่อมาทรูแมนเขาก็เลยรีบสะกดรอยตามเมียของเขาไปที่ทำงานด้วยนะครับซึ่งเมียของเขาเนี่ยทำงานเป็นพยาบาล ในระหว่างที่ทรูแมนกำลังเดินเข้าไปก็มีพยาบาลคนหนึ่งเลยครับที่เข้ามาห้ามเอาไว้ แล้วก็บอกว่าเมียของคุณเนี่ยมีเคสผ่าตัดนะ เข้าไปไม่ได้ ถ้าเกิดว่ามีอะไรเนี่ยฝากบอกฉันได้นะ แต่สุดท้ายเขาก็ฉวยโอกาสครับในตอนที่พยาบาลเผลอวิ่งเข้าไปอยู่ดีครับทรูแมนพยายามเดินเข้าไปในโรงพยาบาลเรื่อยๆครับมันก็มีคนที่มาคอยขัดขวางเต็มเลยครับทั้งคนไข้ที่เข็นรถเข็นทั้งบุรุษพยาบาลที่เข็นรถผ้ามาขัดขวางครับแต่สุดท้ายทรูแมนเขาก็ได้สะกดรอยตามไปจนถึงห้องผ่าตัดครับแต่มันเป็นการผ่าตัดแบบหลอกๆนะครับและหลังจากนั้นทรูแมนก็ได้มาถูกตำรวจจับไป ต่อมาครับทรูแมนก็ได้เดินทางมาที่สถานที่หนึ่งครับเพื่อที่จะซื้อตั๋วเครื่องบินเขานั้นต้องการจะไปที่เมืองฟิจินะครับแต่ว่าพนักงานเนี่ยมันก็บอกว่าตั๋วหมดค่ะ ตั๋วจะว่างอีกทีเนี่ยก็เดือนหน้าเลย คุณจะจองตั๋วเลยไหมคะจนสุดท้ายนะครับทรูแมนเขาก็เลือกที่จะไปทางอื่นครับเขาไปซื้อตั๋วรถทัวร์ครับพอขึ้นไปบนรถทัวร์ได้นะครับรถทัวร์แม่งก็เกิดเสียอีกครับจนมันทำให้ทุกคนนั้นต้องลงจากรถทัวร์ครับและก็ไม่สามารถไปไหนได้ ส่วนคนดูเนี่ยเขาก็เดาไปต่างๆนานาเลยครับว่าเฮ้ยเขาจะออกไปจากเมืองนี้ได้เหรอบางคนเนี่ยก็บอกว่าเขาไม่สามารถไปจากที่นี่ได้ บางคนก็บอกว่าเขาไม่สามารถไปไหนได้ทั้งนั้นแหละพอทรูแมนไปไหนไม่ได้นะครับเขาได้กลับบ้านมานั่งที่รถเขาครับและเขาก็ได้สังเกตพฤติกรรมของคนในเมืองครับว่าทำอะไรแบบเป็นวนลูปเลยหลังจากนั้นเขาก็ได้ล็อกรถเลยครับแล้วก็พาเมียของเขาเนี่ยครับขับรถออกไปเลยครับซึ่งเป้าหมายเนี่ยเขาจะไปยังเมืองฟิจินะครับหรือไปที่ไหนก็ได้สักที่หนึ่งที่ออกจากเมืองนี้ไป แต่ขับไปได้ไม่นานครับผู้กำกับมันก็สั่งปล่อยรถให้มาขวางเขาครับรถติด ซึ่งทรูแมนเนี่ยเขาก็รู้เลยครับว่านั่นไงกูว่าแล้วรถแม่งต้องติด ยังก็มีคนเขียนสคริปต์เอาไว้เลยอ่ะทรูแมนเขาก็เลยแกล้งขับรถวนออกไปครับแต่ว่าเขาเนี่ยก็กลับมาทางเดิมนั่นแหละครับแต่ว่าคราวนี้รถมันไม่มีแล้วครับคือถนนน่ะสายเดิมเลยนะครับแต่ว่าไม่มีรถรถแม่งโล่งเลยนะพอทรูแมนขับมาถึงสะพานครับเขาไม่กล้าขับข้ามไปเขาก็เลยปิดตาแล้วก็เหยียบให้มิดเลยครับจนเมียของเขาเนี่ยต้องมาบังคับพวงมาลัยแทนพอขับไปได้ไม่นานครับก็มีไฟเข้ามากั้นถนนครับแต่ทรูแมนก็เลยขับลุยฝ่าไปเลยขับไปได้สักพักครับก็เจอด่านตรวจเต็มไปหมดเลยครับตำรวจเนี่ยบอกว่ามีกัมมันตรังสีรั่วจากโรงงานครับทำให้ต้องปิดถนนเส้นนี้แล้วก็ไม่สามารถผ่านไปได้ ตอนแรกทรูแมนเขาก็ถอดใจเลยครับแล้วก็กำลังจะกลับบ้าน แต่ว่าไอ้ตำรวจคนนี้ครับมันดันพูดชื่อของทรูแมนมาทั้งๆที่เขาไม่เคยรู้จักกันเลยนะครับมันทำให้ทรูแมนเอะใจครับว่ามึงรู้จักกูได้ยังไงวะและเขาก็รีบวิ่งลงจากรถครับวิ่งเข้าไปในป่าเพื่อที่จะข้ามเขตแดนตรงนี้ออกไปให้ได้ แต่สุดท้ายเขาก็ไปไม่รอดครับถูกจับตัวได้อยู่ดีครับพอกลับมาที่บ้านนะครับเมียของทรูแมนก็พูดคุยปลอบใจทรูแมนอยู่ได้แป๊บเดียวครับแต่ว่าสักพักเนี่ยเธอก็หยิบช็อกโกแลตขึ้นมาอันหนึงแล้วก็โปรโมทสินค้าอีกแล้วครับเดี๋ยวฉันจะชงโกโก้ให้คุณดื่มนะเมล็ดพันธุ์เนี่ยมาจากเนินเขาคารากัวเลยแหละทรูแมนก็งงครับอีดอกมึงพูดกับใครเนี่ยทรูแมนพยายามจะเค้นความจริงจากเมียของเขานะครับว่าคุยกับใครกันแน่จนเมียของเขาเนี่ยกลัวครับหยิบมีดขึ้นมาขู่จนสุดท้ายครับเธอก็เสียท่าถูกทรูแมนจับล็อกครับและเธอก็บอกว่ามาช่วยสักทีสิรีบออกมาสักทีสิทรูแมนเนี่ยก็ยิ่งสงสัยใหญ่เลยครับว่ามึงคุยกับใครเนี่ยอยู่ในบ้านกันสองคนมึงคุยกับใคร และหลังจากนั้นไม่นานครับก็ได้มีคนเดินถือเบียร์เข้ามานั่นก็คือเพื่อนของทรูแมนนั่นเองครับมาลอนที่เป็นเพื่อนของทรูแมนนะครับเขาพาทรูแมนไปนั่งคุยนั่งกินนั่งดื่มข้างนอกให้สบายใจ แต่สุดท้ายครับไอ้ประโยคที่เขาพูดกับทรูแมนทั้งหมดมันก็คือสคริปต์ที่ไอ้ผู้กำกับนั้นสั่งให้พูดตามมันนั่นเองครับและผู้กำกับนะครับมันก็ได้สั่งปล่อยพ่อของพระเอกให้ออกมาอยู่ในฉากอีกครั้งหนึ่ง โดยสร้างเรื่องว่าพ่อของเขานั้นยังไม่ตายครับจนสุดท้ายมันทำให้เรตติ้งของรายการนั้นคนดูชอบ มากๆ และเรตติ้งแม่งพุ่งกระฉูดเลยครับทุกคนรู้เรื่องหมดเลยครับทั้งคนที่อยู่ในหมู่บ้านคนที่ดูอยู่ทางบ้านมีแต่เพียงตัวทรูแมนที่เป็นพระเอกคนเดียวเท่านั้นครับที่ไม่รู้เรื่องเลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันคือจัดฉากขึ้นทั้งนั้นและหลังจากนั้นหนังก็ได้เล่าเรื่องราวเหตุการณ์ของทรูแมนตั้งแต่แรกเกิดเลยนะครับว่าเขานั้นถูกบริษัทบริษัทหนึ่งซื้อตัวมาเขาเติบโตท่ามกลางเทคโนโลยีรายล้อมรอบตัวเขาครับเขาเป็นดาราตั้งแต่เด็กทารกจนถึงปัจจุบัน 220 ประเทศจับตาดูก้าวแรกของเขาทั้งโลกต้องตะลึงครับเมื่อจูบของเขาถูกพรากออกไปจากชีวิตกล้องตัวจิ๋วนับ 5,000 ตัวจับตาดูชีวิตของเขาอยู่ถ่ายทอดสดตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีการตัดต่อจากสตูดิโอที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเทียบเท่ากับระดับของกำแพงเมืองจีนสิ่งก่อสร้างที่เห็นจากห้วงอวกาศซึ่งในตอนนี้นะครับมันถ่ายทอดสดมาแล้วเป็นระยะเวลา 30 ปีซึ่งทุกอย่างนี้มันเกิดขึ้นที่เกาะซีเอฟเฟนครับส่วนไอ้ดวงจันทร์จำแลงอยู่นี้ครับมันก็คือสตูดิโอจำลองของผู้กำกับที่มันเฝ้ามองดูชีวิตของทรูแมนตั้งแต่เด็กนั่นเองครับจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งครับในขณะที่พวกเขากำลังจับตาดูทรูแมนอยู่นี่แหละจู่ๆครับทรูแมนเขาก็ได้หายตัวไปอย่างลึกลับครับพวกเขาก็เลยสั่งให้คนทั้งเมืองนะครับออกตามหาทรูแมนครับแต่ว่าในตอนนี้มันเป็นเวลากลางคืนแล้วนะครับมันก็เลยหาตัวยากหน่อยผู้กำกับนะครับมันก็เลยสั่งให้คนปล่อยพระอาทิตย์ไปเลยครับให้แสงสว่างเพื่อจะได้หาทรูแมนได้ง่ายๆแต่ว่าหาเท่าไหร่มันก็หาไม่เจอครับพอทรูแมนไม่อยู่ครับคนทั้งเมืองเนี่ยก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อจนสุดท้ายนะครับผู้กำกับมันก็คิดได้ว่ามันมีอีกที่หนึ่งที่เรายังไม่ได้ไปหานั่นก็คือที่แม่น้ำและพวกเขาก็ได้เจอกับทรูแมนจริงๆครับทรูแมนเนี่ยกำลังล่องเรือออกไปนอกทะเลครับพวกเขาก็เลยสั่งให้คนนะครับเอาเรือตามไปแต่ว่าไอ้คนขับเรือมันขับไม่เป็นครับมันเป็นคนขับรถเมล์ครับผู้กำกับก็เลยไม่รู้จะทำยังไงครับสั่งให้คนเนี่ยปล่อยพายุเพราะว่าทรูแมนเขากลัวพายุตั้งแต่เด็กแล้วนะครับพอปล่อยพายุไปได้ครับทรูแมนพลัดตกลงไปในทะเลครับแต่ว่าเขาก็สามารถตะเกียกตะกายตัวเองขึ้นมาบนเรือแล้วก็ล่องเรือออกไปได้ครับทรูแมนตัดสินใจล่องเรือไปเรื่อยๆครับตามความฝันของเขาแต่ว่าสุดท้ายครับเขาก็ดันล่องเรือไปชนกับสุดขอบป้ายฉากครับพอทรูแมนเอามือไปสัมผัสกับฉากเบาๆนะครับเขาก็โมโหมากๆครับแล้วก็เอาตัวเนี่ยทุบฉากแล้วก็เอามือทุบฉากใหญ่เลยครับทรูแมนในตอนนี้นะครับเปรียบกับเหมือนนกน้อยที่อยากจะโบยบินมากๆแต่ก็เปรียบเสมือนว่าเขานั้นถูกขังอยู่ในกรงใหญ่ใบหนึ่งครับและหลังจากนั้นทรูแมนเขาก็ได้เดินเลาะริมฉากไปเรื่อยๆครับจนไปพบกับบันไดที่เป็นทางออกแต่ก่อนที่ทรูแมนจะเดินออกไปนะครับผู้กำกับเนี่ยมันก็ได้มาเฉลยทุกอย่างเลยครับบอกว่าสวัสดีทรูแมนฉันคริสตอฟนะฉันเป็นผู้กำกับนายคือดาราฉันคือผู้สร้างรายการทีวีโชว์ที่ให้กำลังใจกับผู้คนนับล้านทรูแมนเขาก็ถามไปนะครับว่าคุณเป็นผู้กำกับคุณชื่อคริสตอฟและผมล่ะเป็นใครผู้กำกับเนี่ยก็บอกไปว่านายก็คือทรูแมนนายคือนักแสดงนำชีวิตจริงที่นี่ของนายเกิดขึ้นนั่นคือชีวิตจริงของนายคนถึงได้ชอบดูนายที่เป็นตัวนายแต่ก่อนที่นายจะออกไปจากที่นี่ฉันอยากจะบอกอะไรสักอย่างหนึ่งนะไอ้โลกข้างนอกกับโลกที่ฉันสร้างให้นายอ่ะมันก็เหมือนกันนั่นแหละไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลยมันหลอกลวงพอกันทั้งคู่แต่ฉันเชื่อว่าเธอน่ะไม่กล้าออกไปหรอกเพราะว่าเธอกลัวฉันรู้จักเธอดีทรูแมนฉันเฝ้าดูเธอมาตั้งแต่เด็กๆฉันดูเธอมาตลอดชีวิต30ปีของฉันตั้งแต่แรกเกิดทรูแมนเขาก็เงียบไปเลยนะครับไม่พูดอะไรไม่ตอบโต้อะไรเลยนะครับแต่สุดท้ายทรูแมนเขาก็ได้หันมาพูดกับคนดูที่กำลังดูเขาอยู่นะครับว่าถ้าไม่เจอกันอีกก็ฝากสวัสดีตอนเช้าสวัสดีตอนบ่ายสวัสดีตอนเย็นเลยก็แล้วกันและหลังจากนั้นเขาก็ได้เดินออกไปเลยครับและเรื่องราวของ The Truman Show ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Truman Show ชีวิตมหัศจรรย์ Truman Show หนังเรื่องนี้เป็นหนังเก่านะครับในปี 1998 เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะครับมันสะท้อนชีวิตสะท้อนแง่คิดของคนได้ดีมากๆถ้าคุณผู้ชมอยากดูหนังแบบเต็มๆไปหาดูได้นะครับผมรับประกันได้เลยว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอนและคุณผู้ชมนะครับถ้าเกิดว่ารู้ว่าตัวเองถูกจัดฉากแบบนี้คุณจะอยู่ในโลกใบเดิมหรือว่าออกไปเจอโลกใบใหม่ถ้ายังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับและถ้าเกิดผมชอบคลิปนี้นะครับปุ่มไลค์ปุ่ม Subscribe ของท่านมีค่าอย่าลืมกดที่เรา 3M-Movie ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้มีความสุขนะครับกับการดูภาพยนตร์สวัสดีครับ